สวัสดีพี่น้องคริสตชนทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง Call Me Joseph นะครับ วันนี้เช่นเคยนะจะมาชวนคุยเรื่องประเด็นน่าสนใจนะเป็นข้อถกเถียงในกลุ่มพี่น้องคริสตชนนะในหลายๆค่ายนะเรื่องของพิธีศีลจุ่มนะฝรั่งเรียกว่าการ baptize หรือว่า baptism นะถ้าภาษาไทยเนี่ยบางคนเรียกบัพติศมานะครับนะแต่ว่าอันนี้เรียกยากนิดนึงผมขอเรียกพิธีศีลจุ่มแล้วกันนะ เรื่องนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นประเด็นถกเถียงก็คือว่ามันมีความจำเป็น หรือความสัมพันธ์กับการรอดพ้นหรือไม่นะครับนะ แนวความคิดอย่างนี้ฮะมีอยู่สองแนวความคิดนะ อย่างในมุมมองคาทอลิกเนี่ยเรามองว่ามีความจำเป็นนะที่ต้องเข้ารับ ศีลจุ่มนะหรือว่าการ baptize นะหรือ baptism นะครับนะ แต่ว่าสำหรับพี่น้องในกลุ่มโปรเตสแตนต์เนี่ยบางค่ายนะจะเชื่อว่าไม่มีความจำเป็นนะต่อการรอดพ้นนะคือไม่จำเป็นต้องรับศีลจุ่มก็ได้นะก็คือสามารถได้รับความรอดพ้นได้นะแต่ว่าต้องบอกว่าประเด็นนี้เนี่ยในหมู่พี่น้องโปรเตสแตนต์เองเนี่ยก็มีความเห็นที่ไม่เหมือนกันนะอย่างเช่นอย่างถ้าเป็นกลุ่มลูเทอเรนเนี่ยนะเขาก็เชื่อเหมือนคาทอลิกนะว่าจำเป็นต้องได้รับการ ศีลจุ่มนะหรือว่าการบัพติศมานะถ้าเป็นภาษาไทยนะครับก็เลยจะมาคุยให้ฟังนะว่าในเรื่องของแนวความคิดตรงนี้นะสำหรับคาทอลิกนะ สิ่งที่อยู่ในพระคัมภีร์เนี่ยที่สนับสนุนแนวความคิดนี้เนี่ยมาจากบทไหนบ้างนะครับนะแล้วก็จะมาพูดถึงในเชิงปฏิบัตินะแล้วก็มาคุยถึงประเด็นที่บางคนอาจจะสงสัยนะครับนะอ่ะมาเริ่มต้นกันก่อนนะ อย่างแรกเลย ถ้าจะพูดถึงในพระคัมภีร์นะที่บทที่เกี่ยวข้องนะครับนะ กับเรื่องของการทำศีลจุ่มหรือว่าการแบปไทส์นะ ถ้าจะให้ชัดที่สุดเนี่ยอาจจะดูที่บทของจอห์นนะหรือนักบุญยอห์นนะบทที่3นะ บทที่3เนี่ยในภาพรวมจะพูดถึงตรงนี้ทั้งหมดถ้าจะเอาวรรคที่สำคัญจะอยู่ในวรรคที่5นะบทที่3วรรคที่5นะ เล่าให้ฟังถึงเรื่องก่อนนะบทที่3เนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ที่จะมีเป็นพระชาวยิวนะเขาเรียกฟาริสีนะโอเคแอบมาหาพระเยซูตอนกลางคืนนะคนนี้ชื่อนิโคเดมัสนะคนนี้เนี่ยเรียกว่าแอบมีศรัทธากับพระเยซูนะแต่ว่าด้วยความที่ไม่กล้ามาทักตอนกลางวันนะเพราะว่าช่วงต้องเข้าใจว่าพระเยซูเนี่ยกับกลุ่มฟาริสีหรือกลุ่มที่เป็นพระของชาวยิวเนี่ยไม่ค่อยถูกกันก็คือทางพระเยซูเนี่ยจะพยายามสอนนะพยายามจะบอกว่าพวกฟาริสีเนี่ยทำไม่ค่อยถูกต้องก็คืออาจจะเป็นคนปากว่าตาขยิบอย่างเงี้ยนะครับนะ ทำให้ฟาริสีมีความโกรธนะแล้วก็จะค่อนข้างจะมีเรียกว่าการ ปะคารมกันเนี่ยค่อนข้างจะเยอะนะเพราะฉะนั้นฟาริสีที่แอบนับถือพระเยซูจริงๆมีนะฟังแล้วศรัทธาเนี่ยมีนะแต่ไม่กล้าเปิดเผยตัวตน ตอนกลางคืนเนี่ยนะฮะฟาริสีท่านเนี่ยนะคุณนิโคเดมัสเนี่ยแอบย่องมาหาพระเยซูตอนกลางคืนนะแล้วก็มาถามบอกว่าจะทำยังไงดีนะเชื่อว่าท่านเนี่ยนะคือผู้ปลดปล่อยนะเพราะว่าเห็นสัญญาณเห็นสิ่งที่ท่านทำนะ ปาฏิหาริย์ทั้งหลายเนี่ยเชื่อว่าถ้าพระเจ้าไม่อยู่กับท่านเนี่ยนะไม่สามารถทำได้แน่นะดังนั้นช่วยสอนหน่อยว่าทำยังไงดีนะถึงจะได้สามารถไปสวรรค์ได้นะหรือที่บอก Kingdom of Heaven นะ พระเยซูก็มีการตอบบอกว่าต้องไปเกิดต้องเกิดใหม่ นะ ต้องมีการเกิดใหม่คราวนี้ นิโคเดมัสก็ถามว่า จะทำยังไงดีอะนะเพราะว่าแล้วถ้าเกิดคนมันเกิดมาแล้วใช่ไหมอย่างพวกเราเนี่ยเราแก่แล้วเนี่ยเราจะทำยังไงดีให้กลับเข้าไปในท้องแม่เหรออะไรเงี้ยพระเยซูก็เลยบอกว่าอย่างนี้ฮะบทคลาสสิกนะขออ่านภาษาอังกฤษก่อนผมชอบมากพระเยซูบอกว่า truly truly I say to you unless one is born of the water and the spirit he cannot enter the kingdom of heaven นะอันนี้ภาษาไทยจะแปลคืออย่างนี้พระเยซูก็บอกว่าเอ้ย เราจะบอกความจริงให้นะก็คือใครก็แล้วแต่นะถ้าไม่ได้เกิดใหม่ผ่านทางน้ำและพระจิตใช่ไหม ไม่สามารถที่จะเข้าดินแดนสวรรค์ได้นะครับนะซึ่งไอ้คำว่าน้ำแล้วก็พระจิตเนี่ยก็คือการรับศีลจุ่มที่ว่านี่แหละหรือการ baptize นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือจุดเริ่มต้นก่อนนะเป็นหนึ่งในบทที่พูดถึงเรื่องของความสำคัญของการที่ต้อง เข้ารับการพิธีศีลจุ่มนะกับการอยู่รอดพ้นนะครับนะแน่นอนไม่ใช่ปัจจัยเดียวนะมันต้องมีเรื่องความศรัทธาด้วยนะเพราะว่าสิ่งที่เราเคยคุยในคลิปแรกเลยคือว่ามันต้องเริ่มต้นที่ความศรัทธานะแต่ว่าสิ่งที่คาทอลิกเชื่อคือพอมีความศรัทธาแล้วเนี่ยมันจะต้องมีเขาเรียกความร่วมมือของฝั่งมนุษย์นะในเรื่องของการรับนะรับพรจากพระเจ้าที่ได้รับการปลดปล่อยนะซึ่งผ่านทางพิธีศีลจุ่มนะถ้าเป็นในพันธสัญญาเก่านะถ้าจะเทียบกันนะอันนี้เนี่ยจะเหมือนการขลิบแล้วกันหรือที่เรียกการถ้าในไบเบิลใช้คำว่าสุนัตนะ ก็คือถ้าเป็นพันธสัญญาเก่านะจะมีกฎเลยบอกว่าทุกคนที่เป็นชาวยิวเนี่ยต้องมีการขลิบใช่ไหมหรือทำการสุนัตนะถือเป็นสัญลักษณ์นะของการเข้านะ เรียกว่าเขาเรียก covenant นะเข้าพันธสัญญาแล้วกันเข้ากลุ่มพันธสัญญาโอเคนะซึ่งตรงนี้เองนะจริงๆในจดหมายของนักบุญเปโตรนะหรือปีเตอร์นะ ฉบับที่1นะ บทที่3เหมือนกันนะช่วงวรรคที่20 21จะมีการพูดถึงนะพูดถึงสมัยโนอาห์นะครับนะถ้าใครจำเรื่องของโนอาห์ได้คือตอนที่น้ำท่วมโลกใช่ไหมแล้วโนอาห์เนี่ยพา สัตว์พาครอบครัวตัวเองขึ้นเรือใช่ไหมแล้วก็สามารถจะรอดพ้นได้ นักบุญเปโตรเนี่ยมีการพูดบอกว่าอย่างนี้บอกว่าในช่วงเวลาของโนอาห์ใช่ไหมมีคน8คนเนี่ยได้รับความรอดพ้นผ่านทางน้ำ แล้วก็การ baptize หรือบัพติศมานะครับนะซึ่งมันคือสิ่งเดียวกันกับที่เราทำอยู่ตอนนี้เพื่อจะได้รับการรอดพ้นนะนั่นคือสิ่งที่จดหมายนักบุญเปโตรฉบับที่1นะช่วงบทที่3นะช่วงวรรค20 21จะพูดถึงตรงนี้ด้วยนะครับนะเปรียบเทียบให้ฟังเหมือนกันนะ แล้วก็อย่าลืมนะจริงๆแล้วใน ตัวข่าวดีใช่ไหมหรือ Gospel เนี่ยนะอย่างเช่นในบทของมัทธิวนะครับนะบทที่28นะครับนะช่วงวรรค19เนี่ยพระเยซูมีการสั่งนะบอกว่าให้ใช่ไหม ไปทำการสั่งสอนใช่ไหมคนทุกชนชาติแล้วก็ไปทำการ baptize หรือไปทำไอ้พิธีศีลจุ่มเนี่ยให้เขาเหล่านั้นใช่ไหมในนามของพระบิดาพระบุตรและพระจิตนะครับนะอันนี้คือสิ่งที่พระเยซูสั่งนะเราอัครสาวกให้ออกไปเผยแพร่แล้วก็บวกกับการที่ต้องทำเรื่องศีลจุ่มให้ด้วยนะครับ นอกจากนี้นะถ้าเกิดเราไปดูในบทกิจการหรือว่า Acts of the Apostle นะจะมีการพูดถึงความจำเป็นในการทำศีลจุ่มเนี่ยอยู่หลายบทมากนะตั้งแต่บทที่2นะบทที่8บทที่9บทที่10บทที่16บทที่19นะ ที่พูดมาเมื่อกี้เหล่านี้เนี่ยจะเป็นบทที่มีการพูดนะโดยอัครสาวกทั้งหลายนะถึงความจำเป็นในการทำแบปไทส์หรือว่ารับเรื่องของศีลจุ่มนะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะที่ต้องเข้าใจว่า การที่คาทอลิกเนี่ยมองว่าศีลจุ่มเนี่ยมีความจำเป็นเป็นส่วนหนึ่งแล้วกันนะของ ความรอดพ้นเนี่ยนะครับมันมีที่มานะที่เรียกว่าพระคัมภีร์พูดไว้เยอะมากนะและอย่าลืมนะที่สำคัญที่สุดก็คือว่า พระเยซูเองเนี่ยก็เข้าพิธีรับศีลจุ่มนะจากจอห์น the Baptist นะถ้าจำบทนั้นได้นะจอห์น the Baptist เนี่ยจริงๆคุยกับพระเยซูบอกว่าจริงๆท่านจะเข้ารับพิธีจริงเหรอเพราะว่าจริงๆท่านไม่จำเป็นนะพระเยซูบอกว่าเพื่อความเหมาะสมและถูกต้องเนี่ยบอกว่าให้ทำ นะแล้วก็ถ้าตอนทำเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยพระจิตเจ้าลงมาเลยนะนั่นก็เป็นลักษณะของตัวอย่างที่เป็น ข้อมูลในพระคัมภีร์นะที่มาสนับสนุนแนวความคิดว่าทำไมเราถึงมองว่าจำเป็นนะครับนะแต่ว่าอย่างที่บอกนะ เดี๋ยวมันจะมีกรณีพิเศษเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับนะว่ามันมีบางคนเหมือนกันอยู่เคสหนึ่งในพระคัมภีร์ที่ยังไม่ทันได้ รับศีลจุ่มนะแต่ว่าพระจิตมาก่อนเดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับนะอันนั้นคือเบื้องต้นก่อนนะว่าโดยธรรมเนียมปฏิบัติเนี่ยนะที่เรียกว่าเป็นกรณีทั่วไปแล้วกันทางคาทอลิกเนี่ยมองว่ามันจำเป็นนะที่นอกจากมีความศรัทธาแล้วใช่ไหมโอเคนะถามว่าพอเราศรัทธาแล้วเนี่ยนะครับนะอันนี้คือสิ่งที่เป็นเรียกว่าจุดเริ่มต้นของการรอดพ้นแล้วนะแต่ที่ให้สมบูรณ์เลยก็คือว่าเนี่ยมีการรับศีลจุ่มด้วยจะเป็นการร่วมมือของทางฝั่งเราด้วยนะในการรับพรตรงนี้นะครับนะคราวนี้พูดถึงในมุมพี่น้องที่ อาจจะไม่เห็นด้วยกับแนวความคิดที่บอกเฮ้ยความศรัทธาทำไมความศรัทธาถึงไม่พอนะครับนะอย่างที่บอกแนวความคิดของ คาทอลิกคือว่าความศรัทธาเป็นจุดเริ่มต้นเราบอกว่าที่เรียกว่าเป็นความรอดพ้นในเบื้องต้นเลยเนี่ยเกิดจากความศรัทธานี่คือสิ่งที่คาทอลิกเนี่ยยอมรับนะแต่ว่าคาทอลิกจะบอกอย่างนี้มันต้องมีความร่วมมือเนี่ยของฝั่งคนด้วยนะเพราะว่าคนเราอย่าลืมนะเรามีสิ่งที่เป็นเขาเรียก free will ใช่ไหมหรือความสามารถในการเลือกนะดังนั้นการที่เราเข้ารับ พิธีกรรมพวกนี้เนี่ยมันเป็นเรื่องของ การยอมรับโดยสมบูรณ์นะ ยกตัวอย่างกลับไปที่อับราฮัมก็ได้นะกลับไปที่ท่านแรกเลยนะ อับราฮัมเนี่ยนะตอนที่พระเจ้าบอกว่าเจ้ามีความชอบธรรมแล้วนะหลังจากที่ได้รับความชอบธรรมใช่ไหม อับราฮัมถึงมาทำการสุนัตหรือขลิบนะ นะเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เรียกว่าถึงแม้ได้รับความรอดพ้นแล้วเนี่ยอับราฮัมก็ยังทำนะเพื่อเป็นการแสดงถึงเจตจำนงนะครับนะเพราะฉะนั้นมันมีความสัมพันธ์ที่ใกล้เคียงลึกซึ้งมากนะเรื่องนี้นะโอเค นะอันนี้คือเบื้องต้นนะแต่ว่าอย่างที่บอกนะเรื่องนี้เนี่ยส่วนใหญ่พี่น้องโปรเตสแตนต์เองก็มีหลายค่ายที่เชื่อในแนวคิดเดียวกันนะจะมีบางกลุ่มที่ไม่เชื่อแต่ว่าอันนี้ก็มาอธิบายฟังว่าทำไมคาทอลิกถึงเชื่อแบบนี้นะ คราวนี้อีกการหนึ่งนะอีกการที่น่าสนใจคือการทำพิธีศีลจุ่มให้กับเด็ก ที่เพิ่งแรกเกิดหรือยังเด็กอ่อนอันนี้เป็นประเด็นที่น่าสนใจมากเพราะว่าอันเนี้ยจะมีหลายคนที่บอกว่าเฮ้ยในพระคัมภีร์เนี่ยไม่ได้พูดถึงนะแล้วก็มันน่าจะเป็นสิ่งที่คาทอลิกเนี่ยคิดเองขึ้นมาหรือเปล่านะครับนะก็เลยอยากจะมาเล่าให้ฟังนะอย่างแรกก่อนก็คืออย่างนี้ เอาในพันธสัญญาใหม่นะโอเคใน New Testament ก่อนมันจะมีอยู่หลายๆเหตุการณ์นะครับนะผมอาจจะยกตัวอย่างสองเหตุการณ์ที่ มีการแสดงให้เห็นถึง เรียกว่าเป็นการพูดโดยเป็นนัยแล้วกันนะว่าเอ้ยการที่เด็กๆรับศีลจุ่มเนี่ยมันน่าจะมีความเป็นไปได้อย่างแรกก็คืออย่างนี้ฮะ ในเรื่องของอย่างเช่นจดหมายนะจดหมายของเซนต์พอลใช่ไหม1โครินธ์นะบทที่1นะถึง16นะครับนะอันนี้ก็จะมีพูดถึงไอ การ baptize เกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะอันนี้เซนต์พอลหรือนักบุญเปาโลเนี่ยมีการไปทำพูดถึงนะการทำ baptize หรือว่าการทำบัพติศมานะหรือว่าศีลจุ่มเนี่ยให้กับครอบครัวทั้งครอบครัวนะ แล้วก็ในเรื่องของบทกิจการใช่ไหมในบทที่10ใช่ไหม วรรค48บท16นะวรรคที่15 31 33แล้วก็บทที่18นะวรรคที่8เนี่ยจะมีการพูดอย่างชัดเจนว่าอัครสาวกเนี่ยไปให้ ทำพิธีศีลจุ่มเนี่ยนะครับให้กับทั้งครอบครัวโอเคนะซึ่งอันนี้เนี่ยปกติมันเป็นเรื่องปกติแล้วว่าถ้าบอกว่าทั้งครอบครัวเนี่ยมันควรจะรวมเด็กด้วยนะครับนะแต่โอเคอันนี้คือการพูดแบบเหมือนกับเป็นในนัยยะว่าเฮ้ยมีการ ทำการแบปไทส์หรือ ศีลจุ่มเนี่ยให้กับทั้งหมดเลยนะทุกคนในครอบครัวเลยนะ ถึงจะไม่ได้ใช้คำว่าพูดคำว่าเด็กนะโอเค แต่คราวนี้มันมีประเด็นเพิ่มเติมที่อาจจะต้องพิจารณาประกอบนะก็คือว่า สิ่งที่คาทอลิกมองคือว่า พระเจ้าเนี่ยนะครับนะมีการให้พ่อแม่ตัดสินใจให้กับลูกได้ในช่วงที่ลูกๆเลยนะครับนะยังไม่โตเดี๋ยวผมจะยกตัวอย่างให้ฟังนะอย่างเช่นถ้าเป็นพันธสัญญาใหม่นะจะมีอย่างเช่นตอนที่มีผู้ศรัทธาคนหนึ่งชื่อไจรัสนะพอดีลูกสาวเสียชีวิตนะครับนะก็มาขอพระเยซูนึกออกไหมว่าขอให้พระเยซูช่วยชุบชีวิตให้หน่อยนะสิ่งที่น่าสนใจคืออย่างนี้ด้วยความที่ไจรัสมีศรัทธาใช่ไหมแล้วก็เชื่อว่าพระเยซูเนี่ยสามารถที่จะฟื้นลูกสาวตัวเองได้เนี่ยก็มาขอนะพระเยซู ไม่ได้ถามนะบอกว่าไม่ได้บอกเดี๋ยวขอคุยกับลูกสาวก่อนนะหรือว่าขอคิดดูก่อนอะไรเงี้ยนะเพราะว่าไม่รู้ลูกสาวจะเต็มใจไหมใช่ไหมจริงถ้าเกิดจะมองแบบมุมมองศาสนาอาจจะบอกว่าก็หลุดพ้นไปแล้วก็อย่าไปเอาขึ้นมาเลยพระเยซูฟื้นให้ทันทีนะด้วยความที่เชื่อในความศรัทธาของไจรัสนะก็คือทำให้เลยโดยสิ่งที่เป็นพ่อแม่เนี่ยขอนะให้ลูกได้รับการฟื้นคืนชีพหรือว่าจะบอกว่าเป็นการรอดก็ได้นะครับนะ อันนี้คือเบื้องต้นนะแต่ว่าจะมีบทหนึ่งที่ผมไปอ่านเจอในพันธสัญญาเก่านะน่าสนใจมากนะ บทนี้อยู่ใน Numbers นะครับนะในภาษาไทยเนี่ยชื่อบทนี้เท่มากนะชื่อกันดารวิถีนะชื่อภาษาไทยผมชอบมากเลยบทที่30นะครับวรรคที่6อันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจ จะเป็นบทที่พูดถึงการสาบาน นะอันนี้เนี่ยในพันธสัญญาเก่าเนี่ยนะมันจะมีลักษณะเป็น ธรรมเนียมแล้วกันของชาวยิวว่าบางทีเวลาจะทำอะไรสำคัญใช่ไหมจะมีการสาบานต่อหน้าพระเจ้าโอเคนะคราวนี้ในบทนี้เนี่ยเขียนได้ชัดเจนมากบอกว่างี้บอกว่าสำหรับเขาจะมีกฎนะกฎว่าถ้าเกิดใครสาบานไปแล้วเนี่ยนะฮะจะต้องทำตามยังไงบ้างถ้าไม่ทำตามจะถูกลงโทษใช่ไหมคือถ้าเราไปสาบานกับพระเจ้าใช่ไหมแล้วเราไม่ทำตามนะ อันนี้อาจจะเป็นสิ่งที่โดนลงโทษได้นะทางที่ดีไม่ควรนะ แต่บทนี้เนี่ยสิ่งบทที่30นะวรรค6เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจคืออย่างนี้เขาพูดถึงการที่เด็กๆไปทำการสาบานเขาบอกว่าในกรณีที่เด็กๆใช่ไหมที่ยังอยู่ในบ้านพ่อแม่นะที่ยังไม่ได้โตแล้วออกไปจากบ้านพ่อแม่ใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นลูกชายลูกสาวนะกรณีไปสาบานต่อหน้าพระเจ้าว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่นะ แล้วถ้าเกิดว่าพ่อมารู้ แล้วถ้าเกิดพ่อเนี่ยนะไม่เห็นด้วยนะไป บอกลูกเลยว่าพ่อไม่เห็นด้วยพระเจ้าจะไม่นับ นะก็คือพูดง่ายๆคือพระเจ้าเนี่ยให้การตัดสินใจในเรื่องนี้เนี่ยกับทางพ่อแม่ในกรณีที่ลูกยังไม่บรรลุนิติภาวะอันนี้เขียนไว้ชัดเจนมากเลยนะว่า พระเจ้าให้ตรงนี้เป็นหลักเลยนะมองพ่อแม่ก่อนนะโดยเฉพาะคุณพ่อนะอาจจะเน้น father นะครับนะเพราะฉะนั้นอันนี้คือสิ่งที่แสดงให้เห็นว่ามันสนับสนุนนะว่าในเรื่องของความรอดพ้นเนี่ยนะ พ่อแม่เนี่ยนะน่าจะมีความสามารถในการตัดสินใจให้ลูกที่ยังไม่บรรลุนิติภาวะได้นะครับนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่อยากจะนำให้เสนอเพื่อ ให้เป็นเรื่องของการแบ่งปันแนวความคิดกันนะครับแล้วก็จะได้เข้าใจเรื่องของมุมมองว่าในเรื่องของหลายๆอย่างที่เป็นมุมมองของคาทอลิกเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะมันไม่ได้เหมือนกับว่าเราคิดขึ้นมาเองหรือว่าทางวัดอยู่ๆไปพูดเองโดยไร้ซึ่งที่มาเลยนะครับนะก็หวังว่าคงจะเป็นประโยชน์เช่นเคยนะครับแล้วก็ในคลิปหน้าก็จะมาคุยฟังถึงเรื่องต่างๆที่ถกคุยกันในวงการนะคริสตชนนะครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับสวัสดีครับ